สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก N P E R F ช่วงเวลาพิเศษ Fresh กว่าเดิม น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง คลายกังวลด้วยสินเชื่อเคหะ Refinance นาน หก เดือน จากธนาคารออมสิน ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ Powering the future Empowering the people.
จุดเริ่มต้นเลยของ ซาฟารีเวิลด์ นี่คือยังไงคะ
ก็เรา สามสิบสาม ปีก่อนตรงนี้มันเป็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 นทุ่งนาไปหมด
อืม
แล้วคุณพ่อก็ซื้อที่ดินแล้วเราก็มองว่า
ค่ะ
ท่องเที่ยวเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับยังไงก็คือต้องอาศัยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นหลักเราเริ่มจากซาฟารีพาร์คที่เป็นขับรถดูสัตว์
อืม อ๋
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เป็นแห่งแรกในเมืองไทย
อ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นจุดแรกเลย
ครับส่วนที่เราอยู่ตรงนี้เราเรียก Marine Park แต่ว่าทุกวันนี้จริงๆเราพัฒนาไปเกินกว่าแค่
อืม
marine คือสัตว์น้ำแล้ว
อ๋อ
เรามีทั้งสัตว์ป่าสัตว์ปีกนะครับแล้วก็สัตว์น้ำ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยนี่นี่อันนี้อันนี้คือเหมือนกับเป็นอะไรคะเป็นแบบที่ที่เขาวิ่งเล่นได้
ครับ จริงๆอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการออกแบบสวนสัตว์แบบใหม่ที่ไม่มีที่ไหนในโลกนะครับคือระบบท่อนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะทำให้แต่ละลีเมอร์เนี่ยนะครับคือเขาแยกกันอยู่ได้แต่เขาก็ไปหากันได้นะครับไปหาเพื่อนใหม่ได้
ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นการบริหารจัดการกันที่มันแต่ละฝูงเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับเขาจะแยกกันอยู่
ไม่ยังดูตัวนั้นสิตัวนั้นเขาเหมือนแพนด้าเลยอะ
อ๋อ อุ๊ย นี่นี่นี่
ครับ
แต่ดูดิเขาหน้าตาไม่เหมือนกันน่ะ
นี่นี่นี่
ซึ่งเวลาวิ่งเนี่ยเขาก็วิ่งตามธรรมชาติเนี่ยคล้ายๆเหมือนอยู่ในป่านะครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
นี่คือแสดงว่าหลายสายพันธุ์มากเพราะว่าอันนี้ก็หน้าหน้าตาเหมือนกัน
ครับเรามีทั้งลีเมอร์มีสองสายพันธุ์แล้วเรามีค่างห้าสีแล้วเรามีลิงโคโลบัสนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้นะครับเนี่ยนี่ที่คล้ายๆแพนด้าเนี่ยคือลิงโคโลบัสอันนี้ลิงหายากมากนะครับ
ค่ะ เออใส่ด้วยนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเขาเหมือนแพนด้า
ค่ะ เนี่ยเออได้ได้ได้
ครับ
เราดูตัวนั้นเหมือน
ซึ่งทั้งหมดนี้เขาเชื่อมกันหมดนะที่คุณทิปปี้เห็นเนี่ย
อ๋อ เขาก็จะเดินไปมาหากันได้
เชื่อมระบบท่อ ได้แยกกันอยู่ก็ได้หรือมามามาหากันคือมันก็เจอเพื่อนใหม่ๆกันได้
เนี่ยอันนี้ต้องแบบต้องระวังนะต้องอย่าหลงไปอยู่กับกรงแพนด้านะเนี่ย
อุ๊ยตัวนี้สวยมาก เนี่ยเหมือนเลย
ไปแล้วแพนด้านึกว่าแบบว่าเป็นแพนด้าเลยนะเนี่ย
<laughs> นึกว่าเป็นเพื่อนกัน
เออตอนแรกที่พี่ฤทธิ์เข้ามาดูแลซาฟารีเวิลด์นี่คือดูแลส่วนไหนก่อนคะ
ก็จริงๆเราก็เรียนรู้ทุกฝ่ายเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ใช่แต่ว่าเราก็เริ่มจากฝ่ายการตลาด
อืม
อืม
พี อาร์ นะครับแล้วก็
ค่ะ
ไอ ที เพราะอันนี้จบ ไอ ที มา
อ๋
นะครับแต่ทุกวัน
อ๋อ
อ
นี้จริงๆหลักๆเนี่ยพยายามจะดูในเรื่องของการพัฒนา park
อืม
อืม
นะครับก็คือพวกโครงการใหม่ๆโซนใหม่ๆรวมถึงตั้งแต่ส่วนใหญ่ทุกถ้ามาเที่ยวซาฟารีจะเห็นคือส่วนใหญ่ทั้งหมดตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือเราออกแบบเองสร้างเอง
ค่ะ
โอ
อืมค่ะ
ครั้บเพราะสวนสัตว์อย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันไม่มีที่ไหนในโลกที่มันเหมือนเรา
อืม ค่ะ
นะครับใช่เราก็เลยออกแบบเองคิด้เองพวกนี้นะครับ
โอ อืมแบ่งงานกันยังไงบ้างสำหรับในพี่น้องป่ะคะ
ครับก็พี่ชายเขาจะดูแลเรื่องของการเงิน
อืม
ครับก็เป็น
อืม
ซี เอฟ เอ คือเป็นนักวิเคราะห์การเงินเลยนะครับส่วนผมก็จะดู
ค่ะ ค่ะ
Safari World ตรงนี้เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้มีน้องชายคนหนึ่งคุณที่พี่รู้จักก็เขาก็จะทำเรื่องของธุรกิจอาหารอันนี้เป็นธุรกิจที่แยกออกมา
เออ อืม อ
ของครอบครัว
เสียใจด้วยนะ
ืม ฮะ
น้องชายหล่อมากและยังโสด
อ๋อเหรอ
I'm so sorry
โอ้ยตายแล้วพอดีฉันไม่โสดแล้วไงเนี่ยทิพย์ยังพอมีหวังนะ
เนี่ยก็เนี่ยก็พยายามแวะเวียน
ได้ไหม เรื่องเนี้ย เขาทางพี่ชายเขาก็ได้
เออเขาทางพี่ชายเขาใช่ไหม เฮ้ยนะโอ้
ครับแล้วจะมีน้องเล็กอีกคนหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
ตอนนี้เพิ่งเอ่อเข้ามาช่วยงานนะครับเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์โดยเฉพาะ
อืม
อันนี้ก็โสดอีกเหมือนกัน
อ๋อเอาโสดอีก
เผื่อเธอจะสนใจ
<laughs> อันนี้ยิ่งโสด
ไม่มีใครถามผมเลยเหรอเนี่ย
เอาไม่ถามไม่ถามผมเลย
พี่ยังเด็กอยู่ค่ะ
โอ้ เนาะ
อืม
คือสิ่งหนึ่งที่ชอบนะก็คือเขาจะมีป้ายบอกตลอดให้ความรู้ด้วย
ใช่ ค่ะ
ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยนะก็จะมีการบอกเลยว่าเขาเป็นประชากรอยู่ที่ไหนปัจจุบันเหลืออยู่เท่าไหร่สัตว์สายพันธุ์นี้แล้วมีหลายภาษาด้วยอ่ะ
อืม ใช่อาหารทานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับไทยอังกฤษจีนแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สำหรับน้องๆที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยเราเรามองว่า
อืม
Safari World เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยมันมากกว่า entertainment มันเป็น edutainment คือมันเป็น education
อืมอืม
อืม
นะครับก็คือมาที่นี่เราได้เที่ยวด้วยแล้วก็เป็นโลกของการเรียนรู้ด้วย
ค่ะ อืม
เออ
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยเขากินอาหารเหมือนเวลาเธอกินคลีนอ่ะ
โอ้จริง <laughs> มีแต่ผลไม้
เนี่ยมีแต่ผลไม้แล้วก็กิน อะไรอย่างเงี้ย
แม่ผมไม่ได้กินคลีนครับ
แม่ผมกินอะไรลูกกินอะไร
กินทุกอย่างกินทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะอะไร
กินอะไร <laughs> อย่าเปิดโปงสิ
แป้งแล้วก็อะไร
อย่า อย่าเน้นแป้งด้วย
ทุกอย่างเลยเน้นแป้ง
อย่าเปิดโปงสิ
เธอ นี่ไงนี่ไงน้องดีนต้องระวังนะลูกระวังเออเออ
นี่เขาบอกให้ระวังใช่เนี่ย
ใช่เพราะเขาก็อยู่ตามธรรมชาติเขา
แล้วพืชพันธุ์ที่เราปลูกตรงนี้นี่เราเป็นอาหารนะเป็นทั้งอาหารและมีเป็นบางส่วนที่เป็นยาด้วยคือเหมือนกับในธรรมชาติเลยคือเขาหากินเองได้นอกเหนือจากอาหารที่เราป้อนเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับอันนี้คือเราออกแบบมาทั้งหมดเนี่ยคือเราคิดมาหมด
นี่นี่ขอบอกนะว่าตัวนี้ชอบชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ
ค่ะ
อยากให้บอกเขาสวยมากเลยอ่ะอันนี้เขาเป็นเขาก็เป็นสายพันธุ์อะไรยังไงอะคะ
อันนี้ลิงแมนดิวอันนี้ดุร้ายมาก
อ๋อเหรอคะ
เหรอ
นะครับอันนี้ดุครับใช่ครับ
นี่คือมาจากมาจากประเทศไหนอะคะ
เอาหายไปไหนแล้วว่าชัก อะไรนะชื่ออะไรนะชัก
แมนดริว
แมนดริล
แมนดริล
สังเกตนะครับอันนี้หน้าเขาจะมีสี
นี่ไง
ใช่ตอนแรกแบบหน้าเขาสวยมาก
แต่เขาสวยนะ
และสวยอีกส่วนหนึ่งรู้ไหมส่วนอะไร
คือ
ก้น
เมื่อกี้เห็นเป็นแบบว่า
คือมาถึงปุ๊บนะอิจฉาก้นเขา
สีชมพูม่วง คืออยากทำสีผมนั้นเลย
ใช่เราอยากถ่ายภาพก้นเขาแล้วไปบอกช่างทำสีว่า
ขอสีนี้
ขอสีแม่ก้นแมนดริวโอเค
ผมแบบเดียวกับก้นแมนดริล หนูอุ้มเขาได้ไหมคะรอคนไหนที่จะไม่ อ่ะคนนี้ใช่ไหมเป็นเสือเป็นแมวเป็นอะไร เสือไซบีเรียน เสือแน่ใจเหรอคะว่าหนูอุ้มเขาได้